ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา เรียนกันต่อนะครับในการใช้เครื่องมือของ Google Sites นะครับ ในวันนี้นะครับเครื่องมือที่จะใช้ก็คือในส่วนของเป็น Layer Out นะครับตรงนี้นะครับฝั่งนี้นะครับทางด้านขวามือนะครับ ในส่วนแรกภาพที่เห็นนะครับ ส่วน Layout ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น แบบนี้พอคลิกแล้วนะครับพอคลิกมันก็จะมาปรากฏบริเวณตรง ในส่วนของหน้าเว็บเรานะครับ ในตัวในกล่องที่เป็นมีเครื่องหมายบวกเนี่ยนะครับเราจะใส่รูปภาพ ส่วนด้านขวามือคลิกเพื่อแก้ไขนี่คือใส่ตัวหนังสือข้อความ วันนี้เราจะลองคลิกตัวนี้นะครับคลิกตัวบวกนี่นะ แล้วไปที่ เลือก รูปภาพก่อนนะครับ บวกแล้วก็คลิกเลือกรูปภาพก่อนนะครับ แล้วก็ไป Google ค้นหารูปตัวนี้นะครับ10ค้นตัวนี้วันนี้เราจะพิมพ์คำว่า bike นะครับ พิมพ์คำว่า bike นะครับ เราก็จะเจอ รูปจักรยานนะครับเราหาสักหนึ่งคันนะครับ จักรยานนะครับลองใช้คันนี้นะครับ ใช้คันนี้คลิกนะครับคลิกที่ภาพที่ต้องการ จากนั้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับรูปภาพก็จะ ปรากฏให้เห็นแล้ว ตรงนี้นะครับเราก็อาจจะพิมพ์เป็นตัวหนังสือนะครับ พิมพ์ว่า จักรยานเสือหมอบนะครับ เสือหมอบนะครับ ปรับ ตัวหนังสือให้เหมาะสมนะครับ เราก็ลองดูว่าตัวหนังสือเนี่ย มันเล็กหรือมันใหญ่นะครับ นี่นะครับ เลือกฟอนต์นะครับเลือกฟอนต์ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ใส่สีนะครับที่ตัว A ตัวนี้ A ตัวนี้ ผมเลือกสีน้ำเงินนะครับ โอเคเราก็จะได้ตัวหนังสือที่มาละพร้อมกับตัว รูปภาพ นะครับ แล้วก็ทีนี้ผมจะ ใส่พื้นหลังตรงนี้ด้วย นะครับ พื้นหลังตรงนี้นะครับ เลือกพื้นหลังนะครับ ที่รูปภาพ แล้วกดเลือกรูปภาพนะครับตอนนี้ผมจะเลือกพื้นหลังสักหนึ่งอันนะครับ ผมเลือกรูปภาพสีสดๆสีส้มนี้นะครับแล้วกดเลือกนะครับ ก็จะ ปรากฏให้เห็นแล้ว ทีนี้ตัวหนังสือเนี่ยอาจจะต้องปรับเปลี่ยนแหละเพราะว่า มันจะได้เป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับมันจะได้เห็นความ คมชัดของตัวหนังสือนะครับ ต่อไปเราก็จะเลือกเครื่องมือต่อไปนะครับ Layout ตัวต่อไปนะครับที่เป็นรูปภาพ2รูปแบบนี้นะครับคลิกแล้วก็มันก็จะมาปรากฏตรงกลางหน้าเว็บ กดบวกนะครับเพื่อเลือกภาพนะครับ ไปที่รูปภาพเลือกรูปภาพเช่นเดิมนะครับ ก็ไปที่ Google ค้นหารูปนะครับ พิมพ์จักรยาน ทีนี้พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับพิมพ์คำว่าจักรยานนะครับ จักรยานนะครับ ไปโหลดแล้วกัน ผมเลือกคันนี้ นะครับเลือกคันนี้แล้วก็ กด insert นะครับ insert ภาพก็จะปรากฏให้เห็นแล้ว นี่นะครับข้อความด้านล่างนี้ นะครับก็อาจจะพิมพ์ว่าจักรยาน จักรยานนะครับ เปลี่ยนตัวหนังสือเปลี่ยนฟอนต์นะครับ เลือก สีตัวหนังสือนะครับ รูปต่อไปนะครับคลิกบวกแล้วก็ไป ที่ นั้นนะครับรอมาโหลดแป๊บนึงนะครับ ไป ว่าจักรยานเสือ หมอบ ภูเขาจักรยานเสือภูเขานะครับ มาแล้ว นะครับ เสือภูเขาน่าจะเป็นคันนี้นะครับคันนี้ กด insert นะ ตรงนี้เราก็จะพิมพ์ว่าจักรยาน เสือภูเขา นี่นะครับ ปรับแต่งตัวหนังสือนะครับปรับแต่งตัวหนังสือ นะครับ ฟอนต์ ให้ดูสวยงามนะครับ เลือกสี นะครับเลือกสี เป็นสีน้ำเงินเช่นเดียวกัน เป็นตัวนี้นะครับเละ ภาพแบบนี้ โอเคก็ที่เลือกรูปภาพแบบนี้นะครับ เลือกรูปภาพ เสือหมอบ ผมหาอีกทีนะครับ เฉยๆแล้วก็รูปต่อไปนะครับรูปต่อไปรูปที่2นะครับ ไปเลือก รูป ภาพแบบนี้ นะครับ ไปที่ Google ค้นหมอบ เหมือนเดิมนะครับ มันเลือก ทีละรูปนะครับ ก็ เอาคันนี้ insert ไปบวกอีกคันหนึ่ง เลือกรูปภาพ นะครับจักรยานเสือหมอบ เหลืองนี่นะครับ โอเค ภาพที่ปรากฏมาเนี่ยก็จะเห็นมาทั้งหมด3รูปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้ต่อไป อีกเครื่องมือหนึ่งก็เรียกว่า เป็น layout นะครับแบบ3รูปแบบนี้นะครับ สิ่งที่จะไปเอามาเที่ยวนี้นะครับรูปตรงนี้ เราจะไปที่เว็บไซต์ข้างนอกกันนะครับ มากดแท็บบวกตรงนี้นะครับเข้า Google นะครับ พิมพ์ว่า bike ไปเฉยๆเนี่ยนะครับ พิมพ์ว่าไปนะครับ แล้วเราจะเจอเนี่ยนะ นี่นะครับเขาก็จะมีรูปภาพตัวอย่างให้เห็นแบบนี้ ทีนี้ หรือว่า ดูทางซ้ายมือนะครับมันจะมีคำว่า จักรยานเสือหมอบนี่เราคลิกคำว่าจักรยานเสือหมอบเนี่ยทางซ้ายมือเนี่ยนะครับ เราเลือกจักรยานสักยี่ห้อหนึ่งสมมติเอาเป็น อะไร เป็นขี้แล้วกันนะครับเป็นขี้ โอเคเราก็จะเห็นรูปแล้วเป็นแบบนี้ เราลองเลือกสักหนึ่งอันสมมติผมเลือกภาพที่2เนี่ยนะครับการเซฟนะครับให้คลิกขวา คลิกขวาตรงรูปไปเลยนะเอามาวางตรงรูปนะคลิกขวาแล้วเลือกคำว่า บันทึกรูปภาพเป็นหรือว่า Save Image As เนี่ยนะครับ ที่ตำแหน่งเซฟเนี่ยให้ดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับอันนี้ผมเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับ นี่นะ กด บันทึก นะครับ ได้หนึ่งรูปแล้วต่อไปตัวหนังสือเนี่ยนะครับผมก็จะคุมนี้จนถึงราคานี้เลย คุมเป็นน้ำเงินเนี่ยนะครับแล้วกดคลิกขวา เลือก Copy หรือคัดลอกนะครับ นี่ แล้วก็มาคลิกนี่วางครับ Ctrl V วางเรียบร้อย ครับใส่สี เหลือง นี่นะครับ เพิ่มรูปทีนี้เพิ่มรูปเนี่ย กดบวกเนี่ยจะไปที่อัปโหลด นะครับแล้วก็ไปเลือก รูปตัวนี้ที่ในดาวน์โหลดนะครับ เลือกรูปภาพแล้วกดเปิด มาแบบนี้แหละ ต่อไปก็ไปเอามาต่อครับ นี้ผมเอาคันสีดำบ้างแล้วกันนะครับคันนี้ผมก็ก๊อปตัวเลขมาก่อน ก๊อปตัวหนังสือกับราคามาคน คัดลอกนะครับคลิกขวากด copy นะครับ นี่ Ctrl V วาง ปรับแต่ง ใส่ตัวหนังสือ สีเหลือง นะครับ รูปภาพเดี๋ยวไปเซฟก่อนนะครับคลิกขวาที่รูป แล้ว save as save บันทึกเนี่ยนะฮะบันทึกเป็นนะครับกดบันทึก แล้วก็กลับไปกดบวก เลือกอัปโหลดนะอันแรกเลยนะอัปโหลด เราจะอยู่อันนี้ ต่อไป ก็ เปลี่ยนคันบ้างนะครับคันที่ขาว คันนี้นะครับ ก็วางครับ วางเสร็จแล้วผมก็ เปลี่ยนสี นะฮะจัดกึ่งกลางก็ได้นะครับกึ่งกลางนี้ ก็จะสวยไปอีกนิดนึงกึ่งกลาง นี่นะครับ รูปภาพเดี๋ยวไปเซฟก่อน คลิกขวา คลิกเป็นนะครับ เซฟบันทึกนะครับ แล้วก็มาบวกเลือกอัปโหลดนะครับอัปโหลด จากนั้นก็คลิกอันนี้ นี่มาแล้ว ที่ตัวเนี้ย เราก็จะเลือกพื้นหลังด้วยนะครับผมจะเลือกพื้นหลังนะครับ เอาใหม่นะพื้นหลังนี้นะไปที่จานสีนะ เลือกรูปภาพแล้วก็มาที่ เลือกรูปภาพอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงสื่อน่าจะเป็น อันนี้ผมจะใช้ตัวนี้ ตัวนี้นะครับกดเลือก อย่างเงี้ยครับจะชัดขึ้นเห็นปะก็จะชัดขึ้น ถ้ากดตรงนี้นะกดดาวเนี่ย มันก็จะทำให้ สีมันสดขึ้น ครับสีมันสดขึ้น ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับกดดาวตัวนี้ดาวข้างล่างเนี่ย มันก็จะสดขึ้นพอกดซ้ำอีกทีมันก็จะ drop ลง มีสีสดขึ้นนะครับ ต่อไปเครื่องมืออีกตัวนึงที่จะลองใช้นะครับนี่ครับภาพหมุนครับภาพหมุน คลิกภาพหมุนแบบนี้นะ คลิกบวก ตอนนี้รูปภาพเราน่าจะพอมีอยู่บ้างในคอมแหละเราก็กดอัปโหลดรูปภาพ เราเลือกรูปก่อนนะผมเอาสัก มาคุมตัวรูปนี้นะ เลือกแบบนี้ คลิกแทรก ก่อนคลิกแทรกเดี๋ยวไปตั้งค่ามันก่อนกดตั้งค่านี่ เช็คถูกตรงนี้ นี่ เริ่มอัตโนมัติปานกลางเปลี่ยนเป็นเร็ว นะครับ เปลี่ยนเป็นเร็วแล้วก็กดแทรก แล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงกลาง ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ ก็จะได้ส่วนนี้แหละส่วนใน YouTube นะครับ YouTube ก็ไปคลิกตรงว่า YouTube ตรงนี้นะ YouTube ค้นหานะครับพิมพ์คำว่า Byte Road Byte Road นะ ROAD นะครับ Byte Road ครับเลือกสักหนึ่งอันนี่ตัวนี้แล้วก็กดเลือกคลิกเลือก YouTube ก็จะมาเลย มากดเผยแพร่ กดเผยแพร่ และเผยแพร่อีกรอบหนึ่งต้องสองรอบนะครับเผยแพร่อีกรอบหนึ่ง โอเค แล้วคลิกลูกศรนี่ลูกศรนี่นะครับแล้วเลือกมาว่าดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่ มันก็จะเห็นแหละนี่ เว็บไซต์ของเรา ครับ โอเคนะครับ ให้ลองทำดูนะครับขอบคุณนะครับ